มาอีกแล้วขายดิบขายดีเหลือเกินแม่คุณเอ๋ยสำหรับรุ่นนี้นะคะ เอ็ม จี ห้า หนึ่งจุดห้า ตัวนี้นะคะจะได้เป็นตัวในส่วนของตัว เอ็ม จี ห้า หน้าใหม่แล้ว ได้ตัวท็อปด้วยตัว X มีระบบ iSmart ให้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ สำหรับใครที่บอกว่าช่วงนี้ได้ข่าวมาว่า เอ็ม จี ห้า ป้ายแดงออกยากมาก ต้องใช้ดาวเงื่อนไขจุกจิกอะไรต่างๆ มากมาย ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ แต่วันนี้ใครที่สนใจคันนี้สามารถออก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้เลยนะคะ งบผ่อนอยู่ที่ เจ็ดถึงแปดพัน บาทต่อสัญญา ได้ตัวท็อป ได้ blind spot ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ นะคะ ได้ในส่วนของตัว iSmart และได้ซันรูฟไปด้วยสำหรับเจ้าคันนี้ ส่วนมาก เอ็ม จี ห้า นะคะ ถ้าเป็นมือสอง ถ้าเป็นโฉมรุ่นนี้จะไม่ค่อยมีปัญหา เพราะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรถที่มีwarranty ศูนย์อยู่ด้วยนะ เพราะฉะนั้นใครที่มีงบผ่อนอยู่ที่ เจ็ดถึงแปดพัน ตลอดสัญญาโบแนะนำมากๆ เพราะว่าเอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ แล้วก็ออกรถ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้นะ เพราะว่าได้ข่าวมาว่าช่วงนี้ไฟแนนซ์เนี่ยปล่อยยากมากเลยสำหรับป้ายแดงนะคะสำหรับตัว เอ็ม จี ห้า เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าไม่มีเงินออกรถไม่อยากใช้เงินออกรถคันนี้เป็นทางเลือกนะจ๊ะอ่ะเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้แบบไม่อยากใช้เงินออกรถเนาะแล้วก็อยากผ่อนอยู่ที่ เจ็ดแปดพัน แนะนำคันนี้เลยจ้า